สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะ จะเป็นรหัส MP002 EP นี้เป็น ep4 ค่ะ เราจะมาเชื่อมต่อตรงเป้า หลังจากที่เราถักขยายออกมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ EP 3 พอเราเชื่อมต่อตรงเป้าเสร็จแล้ว วิธีการถักจะเปลี่ยนไปจากการถักพลิกกลับไปมาเป็นการถักวนวงกลม ความยาวของขากางเกง ถักได้ตามชอบ ถ้าเราถักออกมาตรงๆเลยนะคะ มันก็จะเป็นกางเกงทรงตรง ถ้าเราต้องการให้มันบานออกก็เพิ่มฐานเข้าไปนะคะ ของต้นแบบถ้านับจากจุดที่เราเชื่อมตัวนี้ นับช่วงลายนะ 1 2 3 งานจะจบที่ช่วงลายช่วงที่ 4 และเพิ่มฐาน จากที่มันมีอยู่ 6 หลักจบด้วย 7 หลักค่ะ เรามาดูวิธีเชื่อมต่อเป้า พอเราถักออกมาถึงขนาดของขาที่ต้องการเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาชิ้นงานจะเป็นแบบนี้ เราจะพักงานตัวนี้ไว้ก่อน แล้วคลิปต่อไปนะคะ EP 5 เราจะมาประกอบเป็นตัวกางเกงค่ะ ตอนนี้เรามาถักอีกหนึ่งข้างให้หน้าตาเหมือนข้างนี้ จากงานที่เราขยายเป้า เราจะเชื่อมต่อค่ะ ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อตรงเป้านะคะ ลายสุดท้ายตรงนี้ เราถักปุ่มออกมาก่อน ปกติถ้าเราจะถักต่อตรงนี้จะต้องถักพอหนึ่งคอลงไป ไม่ต้องถักพอหนึ่งคอนะคะ เราจะเอาลายมันชนกัน แล้วหลังจากที่มันชนเสร็จแล้วนะ การถักจะเปลี่ยนจากการถักพลิกกลับไปมาเป็นการถักวนวงกลมค่ะ อีกหนึ่งด้าน จับงานชนกันแบบนี้ ลายของพับตรงนี้มันจะมีทั้งหมด6กีบ ถ้าเราเอา2อันนี้มาชนกัน เราจะได้6กีบพอดีค่ะ วิธีเชื่อมต่อ แทงลงไปตรงด้านบนของโซ่3แล้วดึงผ่าน ตรงนี้เป็นการเชื่อมต่อเป้านะ ถักโซ่1แล้วเราจะทำห่วงเพื่อที่จะขึ้นแถวที่1ของการถักวนวงกลม พอโซ่1เสร็จแล้วนะคะ ปกตินี้เราจะแทงด้านนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นแทงด้านหลัง แทงไปตรงจุดรวบด้านหลังเนี่ยค่ะ ดึงห่วงออกมา ถัก X จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้น ใส่ marker ไว้เพื่อให้รู้ว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการถักวนวงกลม โซ่5ค่ะ จุดที่แทงนะ แทงลงไปในช่องตรงนี้ แล้วเบี่ยงออกด้านข้าง ดึงห่วงเข้ามา ถัก X โซ่5ชุดต่อไปค่ะ มันจะอยู่ด้านหลังของปุ่ม โซ่ห้ากีบนี้นะคะ ตรงนี้ ถัก X ดึงห่วงออกมาแล้วก็ถัก X 2 3 4 5 ข้ามลายต่อไปมันจะอยู่ด้านหลังปุ่มนี้ หนึ่งลายจะมีอยู่4ห่วงเวลานับ1 2 3 4อันนี้ลายชุดต่อไปจำนวนห่วงจะเท่ากัน เปลี่ยนการถัก จากการถักห่วงข้างหน้าเป็นการถักห่วงข้างหลัง ลายออกมาจะเหมือนเดิมนะคะตัวนี้มันจะถูกดันออกมา โซ่ห้า ด้านหลังตัวนี้ค่ะ ดึงห่วงออกมาแล้วถัก X โซ่ห้า ต่อไปจะอยู่หลังตัวนี้ แทง ดึง ถัก X โซ่ห้าต่อไปมันจะอยู่หลังตัวนี้ ถักแบบนี้วนรอบค่ะจำนวนห่วงจะต้องลงตัวนะ จุดที่มันจะลงก็คือตรงที่เป็นตัวรวบเนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ในช่องแทงแล้วเบี่ยงออกทางนี้ นับจำนวนห่วงให้ลงตัวค่ะ แถวที่หนึ่งของการถักวนวงกลมค่ะ ลายมันจะถักวนกลับมาถึงตรงจุดที่เราใส่ marker ไว้ตรงนี้นะ หนึ่งลายมันจะมีอยู่ทั้งหมด4ช่องนะคะ1 2นับช่วงลายให้ดีนะคะ อันนี้เป็นลายที่จะขึ้นอันต่อไป1อยู่นี่2 3 4มันจะต้องได้ทั้งหมด4ช่องค่ะ ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ช่องที่4คือช่องนี้ จบงานตรงนี้นะคะตรงที่จุดที่มันชนกัน จบโดยการที่ถักโซ่2จุดนี้มันจะอยู่ตรงกลาง ที่มันมี2ปุ่มนี้อยู่ใกล้กัน ก็คือจุดนี้ค่ะแต่นี้ เวลาเราทำห่วง มันจะมีอยู่2อันที่อยู่ใกล้กันอันนี้ข้าม นี่นะคะลงตรงนี้ x ลงตรงนี้อันที่1 2 3 4แล้วมันจะได้ห่วงออกมาแบบนี้ค่ะ ตอนที่ปิดโซ่2แล้วแทงลงไปตรง x ถักพอ1คอ แถวที่1ของการถักห่วงงานจะจบแบบนี้ แล้วลายจะลงตัวพอดีขึ้นแถวต่อไปนะเราจะถักโซ่3หลังจากถักโซ่3เสร็จแล้วเราถักพอ1คอลงไปค่ะ3ตัวรวมกับโซ่ด้วยนับได้4หลัก ลายที่เราใช้ถักตรงนี้จะเป็นฐาน7เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนที่ถักวนกลับมามันจะมาลงตรงนี้อีก3ตัว แล้วเราก็ถักตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ โซ่ 5x โซ่5ค่ะ ถัก x จำนวนช่องจะลงตัวพอดีช่องตัวนี้ จะตรงกับลายพัดตัวนี้ ถ้าเราถักแล้วลายพัดไม่ตรงกันนั่นแสดงว่าจำนวนห่วงที่เราถักเราถักผิด หรือนะคะแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้อง4ค่ะ ตัวที่5 6แล้วก็7แล้วเราก็ถัก x จะเริ่มต้นให้ดูและจบให้ดูค่ะเวลาถักวนวงกลมนะอันนี้เป็นแถวที่2แล้วค่ะ ลายมันจะวนมาชนตรงที่จุดเริ่มต้นนะคะถักพอ1คอลงไปอีก3ตัว แล้วเชื่อมต่อตรงโซ่3ขึ้นด้วยโซ่4ถักพอ1คอโซ่1พอ1คอโซ่1แล้วช่องโซ่ตรงนี้จะเหลือช่องเดียว แล้วเราก็ถักลายเราต่อถ้าเราถักตรงลงไปเลย เราจะได้เป็นกางเกงเป็นทรงตรงนะคะ ความยาวตามใจชอบค่ะอันนี้หลังจากที่เราเชื่อมแล้ว ถักออกมาเรื่อยๆพอได้ความยาวตามต้องการเสร็จแล้วนะถ้าเรา จบแถวมีวิธีจบ2วิธีก็คือจบด้วยลายเดิมมันก็จะเป็นลายนี้ หรือถ้าเราต้องการให้ตรงชายกางเกงมันบานออก เราก็เพิ่มฐานค่ะเป็นฐาน2 4 6แล้วก็7 7ดอกแบบนี้นะ ความยาวตามใจชอบค่ะ เราถักออกมาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็ มาถักเก็บริมค่ะ คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนค่ะ ดูคลิปให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักตอนนี้เราถักให้ได้ความยาว ความยาวของขากางเกงตรงนี้นะคะ เราสามารถถักได้ตามชอบถ้าตั้งแต่ตรงที่เราเชื่อมเป้าตรงนี้ แล้วเราถักด้วยช่วงจังหวะของลายเดิม ขากางเกงมันออกมามันจะเป็นทรงตรง ถ้าเราต้องการให้มันบานนะคะเราสามารถเพิ่ม ตัวฐานของ ดอกตรงนี้ แล้วจำนวนกีบมันเพิ่มขึ้นลายมันจะบานออกของต้นแบบนะคะถ้านับจำนวนช่วงลายนับตั้งแต่จุดที่เชื่อม อันนี้เป็นลายที่1ลาย2ลายที่3จะถักแค่4ลายนะคะเป็นกางเกงขาสั้นประมาณครึ่งขาค่ะ แล้วลายชุดสุดท้ายจะปรับ ให้มันบานออกจากที่มันเป็นทั้งหมด6กีบนะคะ อันสุดท้ายจะเป็น7กีบ แล้วปลายขากางเกงมันจะพิ้วๆ เริ่มตรงนี้นะ เริ่มที่ถ้าเรานับแถว1แถว2เริ่มที่แถวที่3ตรงนี้ค่ะ เราขึ้นด้วยโซ่4ตรงนี้ก่อน โซ่4แล้วลงที่ เดิมนะคะ ปกติตรงนี้มันจะออกมาเป็นฐาน7เราจะเพิ่มตรงกลางค่ะโซ่1ถักลงไปที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง เราจะเพิ่มให้มันเป็น7กีบนะคะ ปกติตรงนี้จะมีแค่2มันเพิ่มมาเป็น3นะคะโซ่1แล้วเราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราถักลายเดิมที่เป็นทรงกระบอกหลังจากที่เราถักตรงนี้มันจะมีแค่4แต่ตอนนี้มันเพิ่มมาเป็น5โซ่1แถวที่3ของลาย ตรงนี้มันจะเหลือช่องโซ่อยู่1ช่องโซ่นะคะ มาดูวิธีเพิ่มชุดที่2มันจะต้องได้ออกมา จำนวนขาเป็น8ขาค่ะ2แล้วนะ3ตรงกลางนี่ค่ะเราจะเพิ่ม ตัวที่4 1ถึง4ถักเหมือนเดิม โซ่1แล้วถักตัวที่5ลงไปที่เดียวกับตัวที่4มันจะเป็นตัว V แบบนี้ โซ่1อันนี้เป็นวิธีขยายนะคะ เป็นวิธีขยายโดยที่แถวที่2ไม่เพิ่มแต่มาเพิ่มตรงแถวที่3แทน นี่ค่ะแล้วเราก็ถักวนรอบ แถวสุดท้ายแถวที่4จำนวนกีบจะมีออกมาเพิ่มจาก6เป็น7เราถักวนมาเพื่อมาปิดตรงจุดเริ่มต้นนะคะตรงที่เป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้มันจะมีทั้งหมด5หลักนะ1 2 3 4 5ถักอีก3รวมกันเป็น8เหมือนกับหลักตรงอื่น จบงานค่ะ โซ่1แทงลงไปตรงโซ่ตัวที่3แล้วดึงผ่าน เลื่อนห่วง ดึงขึ้นมาค่ะ โซ่3โซ่4 1 2 3 4นะคะโซ่4ตัวกีบแรก ทำปุ่มแบบนี้ แทงทะแยงดึงแล้วก็ผ่าน โซ่1 ดึงขึ้นมา3รวบโซ่4กีบที่2แทงเหมือนเดิมค่ะแทงลงไปที่โซ่ แล้วก็ตวัดลงตรงกลางดึงผ่าน ปกติเวลาเราถักตรงนี้จะมีแค่3กีบ จำนวนกีบจะเพิ่มจาก3เป็น4นะคะ4แล้วเดี๋ยวรวมอีก3เป็น7กีบ กีบเพิ่มมา1กีบค่ะมันจะทำให้ตรง ปลายขากางเกงมันบานออก เวลาใส่มันจะพิ้วๆสบายๆ ถ้าต้องการต่อยาวลงไปนะคะถ้ายาวเป็นขาบานเราก็สามารถเพิ่มดอกได้ถ้าต่อลงไปเป็นขาทรงตรง เราก็ไม่ต้องเพิ่มขนาดดอก โซ่1แล้วถัก X เริ่มตรงนี้4แล้วพอมาชุดที่2นะคะกีบที่1จะลงตรงนี้ กีบ2กีบ3กีบ4กีบ5กีบ6แล้วก็กีบที่7ชายกางเกงนะคะ จำนวนกีบทั้งหมดจะมีอยู่7กีบ มันจะเพิ่มขึ้นมาจากเดิมที่มี6ตัวนี้จะเป็น7แล้วมันจะบานออก จบงานอันสุดท้ายค่ะ ตอนที่เราเริ่มทางนี้4ถักอีก3โซ่1แล้วแทงลงไปตรงจุดเริ่มต้นตัวนี้ แทง ดึงผ่านโซ่1โซ่1เป็นตัวล็อกไหมนะแล้วตัด เวลาเราเก็บเศษนะคะดึงออกมา ล็อก ใช้เข็มปักคอสตีสค่ะเก็บซ่อน เอาหัวเข็มแทงลงไปในช่องโซ่ที่อยู่ติดกัน แทงแล้วดึง ให้ไหมมันหายเข้าไปข้างหลัง แทงไปข้างหน้าแล้วแทงย้อนค่ะ ถ้าไหมที่เราใช้อยู่นะเป็นไหมที่มันไม่ตีเกลียวแบบนี้นะ และเป็น summer อย่าลืมล็อกนะคะ ล็อกแบบนี้ก่อนให้มันเป็นปม แล้วเราค่อย ซ่อนเข้าไป ซ่อนปลาย ตัดได้เลย ขาสองข้างตอนนี้มันยังแยกกันอยู่ ให้เราถักอีกข้างหนึ่งออกมาให้หน้าตาเหมือนกันแบบนี้ ความยาวเราสามารถปรับได้ตามชอบนะ ถ้าต้องการให้มันยาวกับยาวลงไปก็สามารถเติมได้ หน้าตาชิ้นงานออกมาจะเป็นแบบนี้ อีกหนึ่งชิ้นถักออกมาให้หน้าตาเหมือนกันค่ะ แล้ว EP ต่อไปเราจะประกอบให้มันเป็นตัวกางเกงแล้วค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะภาพนิ่งผังลายลำดับการถักลิงก์ที่เกี่ยวข้องจะเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อลงคลิปใหม่ๆคุณจะได้ชมก่อนใครพบกันคลิปต่อไปที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ